เราจะพาเพื่อนๆมาชมช่วงล่างสามตันครึ่งนะครับสามตันครึ่งคันนี้รถลูกค้าจะไปเป็นรถที่บรรทุกวัวนะครับ คันนี้เรามีเสริมแหนบยี่สิบมิลเข้าไปข้างละสามแผ่นนะครับ แหนบยี่สิบมิลข้างละสามแผ่น แหนบสองงอข้างละหนึ่งแผ่นนะครับ ชุดแหนบก็จะประมาณนี้เปิดช่วงเด้งให้นิดหน่อยนะครับ รถเบาขับจะได้ไม่กระด้างใช้กระทะของโปรครับขอบสิบห้านะครับ กระทะโปรเหนียวทนครับ ใช้ยาง เอ็กซ์ ซี ดี ขอบสิบห้าเช่นเดียวกันท้ายจะสูงนิดนึงนะครับเนื่องจากเราเปลี่ยนตรงเตงให้สูงขึ้นนะครับท้ายรถจะได้ไม่ต่ำนี่ฮะใช้ตรงเตงให้สูงขึ้นนิดนึง เพราะว่าคันนี้จะไปใส่คอกเป็นคอกวัวนะครับซึ่งรถคอกวัวเนี่ย ตัวเขาค่อนข้างหนักอยู่แล้วเพราะว่าคอกเขาหนักนะครับเราก็ทำให้ มี ความสูงขึ้นนิดนึง ประมาณนี้นะครับเปลี่ยนโช้คแกนยี่สิบมิลให้หนึ่งคู่ ชุดนี้ก็จบอยู่ที่ สามหมื่น นิดหน่อยครับ